ตอนนี้เราอยู่ป้อมปราบศัตรูป้าย
สตูพ่าย
ศัตรูป้ายนะครับผมมาร้านในตำนานที่เรา คือเราชอบร้านทรงนี้ที่เป็นแบบกึ่งๆร้านอาหารหรือว่าภัตตาคารเก่า
อืม
หัวหินโภชนาอันนี้ได้ยินมาเนิ่นนานมาก
เขาเรียกว่าห้องอาหารว่าห้องอาหาร
เออคล้ายๆเหมือนห้องอาหารอ่ะหัวหินโภชนาแล้วเราไม่รู้ว่ามีอะไรหมดหรือเหลือหรือที่อะไรแต่ว่าเราน่าลุ้นเพราะว่าวันนี้เป็นวันธรรมดา
นะ ครับ
ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ที่เราห้ามพลาดเลยคือตับทอดกระเทียม
ใช่ตับทอดกระเทียมอย่างหนึ่งแล้วก็แม่งมีไก่ไหหลำอีกอะ
อีกแล้วนะเอางี้ครับร้านทรงนี้ผมบอกเลยว่าทุกคนแม่งห้ามพลาดจริงๆว่ะ
อืม
และร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ทุกคนแม่งห้ามพลาดอีกเช่นกัน
ครับ
จะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า
ต้องไปดู
เราก็เป็นทาสการตลาดโซเชียลเช่นกันนะครับผมเช่นกันเหมือนทุกคนนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่ามองว่าเราเป็นต้นแบบหรืออะไรหรือว่าคนพาคุณไปกิน
ครับ เออผม
เราก็ดูเขามาแล้วเราก็มากินเหมือนกัน
ผม ผมก็ทาสเหมือนกัน
นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจัดไปครับผมไป
ป่ะ
หมดยังครับ
เอ้ยไก่ตุ๋น
แพ็คตุ๋นเครื่องยาจีน
ไก่ตอนลวก ไก่ตอนหมดอย่างเดียว
โอ้โหไก่ตอนหมด
เฮ้ยแม่งมีของมึงอีกแล้วอ่ะ
อะไรวะ
ลิ้น
ลิ้นก็หมด อันนี้ก็หมด
ลิ้น ลิ้นหมดแล้วครับ
ไอ้
ลิ้นลิ้นมีไหม
ลิ้น
ลิ้นมี
แต่ไอ้เม็ดหมดไอ้เม็ด
รอดไปจ้ะ
ตับกระเทียมเลยครับเอามาเลยหนึ่ง
ลิ้นนี่คือทำอะไรนะ
มีสตูลิ้นกับ
สตูอะ
สตู
ลิ้นทอดจ้ะ
โอ้โหเฮ้ยมึงรู้ว่าอันเนี้ยอันเนี้ยของโคตรสุดอะ
มันคืออะไรวะ
หมูสับปั้นๆแล้วก็ทอดเฉยๆอะ
ตับทอดค่ะ
แม่งคือเมนูในฝันเมนูเด็กในฝัน
ใช่ ผมเอาเนี่ยครับ
ปลาดุกทอดกรอบผัดเผ็ด
โอ้โห
แพะตุ๋นเนื้อตุ๋น
ปลาดุกทอดกรอบ
ปลาดุกทอดกรอบผัดเผ็ดครับ
กูว่าแล้วมึงต้องเอาปลาดุกแน่
เนื้อตุ๋นว่าไงจาน
อะไรนะแพะเปล่า
มีแพะมีเนื้อ
มีแพะตุ๋น แพะตุ๋นยาจีนแล้วก็เป็นเนื้อตุ๋นหม้อดิน
อ๋อเหรอ
ก็ต้องแพะป่ะจาน
แพะกับเนื้อคุณจะเอาอะไร
ช่วงนี้มันกินเนื้อทุกวันเลยกินแพะบ้างไหมเฮ้ยเราเคยจะหาแพะตุ๋นยาจีนกินนะลองที่นี่เลยดีกว่า
เมนูเด็ดเลยใช่ไหมพี่
เด็ดไหมครับแพะเด็ด
แพะคนจะสั่งเยอะค่ะช่วงนี้
อ่า
อ๋อเหรอครับ
นั้นเอาแพะเลยครับถ้าการตลาดผม
มันมันมันเป็นมันเป็นหน้าแพะเลยมั้ยลิ้นนี่เขาไปทำอะไรเยอะสุดพี่
เนี่ย
สตูลิ้นค่ะ
ตอนนี้ที่นี่ดังสตูลิ้นผมอ่านมา
เหรอ
ใน Google เนี่ยใน Google ดาวเนี่ย
อ่ะสตูลิ้น
สตูลิ้นจ้ะห้าอย่างนะคะ
ห้าอย่างนั้นนะครับ
ห้าอย่างแล้วนะคะ
เฮ้ยบรรยากาศโคตรใช่
เฮียบรรยากาศใช่สัสอะคือบรรยากาศนี่แบบว่าร้านในฝันเลยนะ
อืม
ที่เราแบบตามตามกันอยู่
ข้างบนมีห้องแอร์นะ ตลาดรุ่นเก่าเลย
เหมือน เหมือนร้านเก่าเมื่อก่อนเนอะที่แบบว่า
ใช่ ห้องแอร์บนเบอร์เพิ่มสิบบาท
ห้อง ใช่ป่ะ
ใช่เพิ่มสิบบาทเชื่อเดี๋ยวก่อนนะแม่งมีแต่เมนูโบราณว่ะ
เนอะ
มะระผัดไข่เงี้ยมีนั่นด้วยนะเว้ยโอห่วยเนื้อตุ๋นคืออะไร
โอ้ห่วย
โอโอห่วยนี่มันคืออะไรครับ
เป็นต้นเผือกเอามาดองอะค่ะ
อ๋อต้องคือ
แต่ตอนนี้ไม่มีนะคะหมด
โอ้โห
หมด
ไม่เป็นไร
ของ
มารอบหน้าแต่ยังดีเรามีไอ้นี่ตับเรามีตับ
เด็ดๆหมด เดี๋ยวคุณคุณดูมาตับทอดเทียมหมดเร็วด้วยนะวันนี้โชคดีคนน้อยนะ
คือเราอะโชคดีที่เวลาเรามาทุกๆร้านอะเราจะมาช่วงวันธรรมดา
อ่าใช่
ใช่ป่ะและทีเนี้ยวันธรรมดาเนี่ยวัตถุดิบเนี่ยมันจะไม่ถูกออกมากขนาดนั้น นะครับผม
เฮ้ยนึกว่าคนไม่ค่อยมีเขากินกันอยู่ข้างบน
อ๋อกินอยู่ข้างบนว่ะ
ใช่
โหแล้วเป็นคนแบบว่า
โอ้ยใช่เลย
คนเก่าคนแก่มากินหมดเลยอะ
ถ้าแบบรุ่นเก่าอะพกกรุงทองพกอะไรเงี้ยบุหรี่กรุงทอง
กรุงทองกรุงทอง คืออีกอย่างหนึ่งที่เวลาเรากินหมดแล้วเนี่ยที่เราต้องกินเลยนะไอศครีมไอศครีม
ผมกำลังจะบอกคุณอยู่ผมเห็นป้ายโฮมเมด
ใช่ครับนี่คือสิ่งที่คุณต้องกินตบท้าย
แน่ๆครับ
แน่ๆชัวร์ๆนะครับผมเป็นร้านเก่าร้านแก่และคนเก่าคนแก่กินเท่านั้นด้วยโอเคครับเพราะงั้นเรา
รอ
รออาหารนะครับผม
สักนิดหนึ่งแต่น่าจะไปเก็บบรรยากาศไม่ได้หรอก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าเราฉายให้ดูได้ว่านี่คือบรรยากาศที่เราตามหาใครมีร้านอย่างนี้นะครับผมขอความอนุเคราะห์ครับแนะนำหน่อยนะครับเราชอบมากภัตตาคารเก่าร้านอาหารเก่าห้องอาหารเก่ามันได้
ครัวปิด อ่า รอบๆครับ มันได้ฟิล
feel มากครับผมเอาไปครับ
ขาดปลาดุกอย่างหนึ่งรอได้
แทบดิ้นเฮีย เจออันนี้แทบดิ้นอ่ะ
เฮียเฮ้ยเลือดแม่งค่อยๆออกมาอีกหน่อยเว้ยเมื่อกี้มันยังใสๆมาใช่ต้องเอาเลย
ใช่ แสดงว่าแม่งแบบทำลายตัวเองอยู่ทำลายตัวเองอยู่ตอนนี้
ใช่ คือแม่งทำลายวรยุทธ์แล้วแม่งทำลายวรยุทธ์
ลากมานะลากมานะ
นี่โอ้โหดูดิ
ข้างในเป็นไงข้างใน
ชุ่มฉ่ำ นุ่มหนับ
หนุบหนับหนุบหนับหนุบหนับน่าดู
นุ่มหนับ เห็นหายไปแป๊บหนึ่งนึกว่าไอ้เหี้ยนึกว่าช็อกไปแล้ว
ขอ
คือต้องข้าวใช่ไหม
อืม
มันยังไงวะ
คนคน
ขาดไม่ได้กระเทียม
คนละทางกับตับที่มันใสๆอะพี่
อ่าที่เขาเคลียร์ออกหมดแล้วถูกป่ะ
อืมคนละทางกัน
อันนี้ไม่ได้ไล่เลือดถึงขนาดนั้นอะ
ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าคุณชอบทางนี้นะแม่งแยกเป็นสองทางแล้วเผลอๆคุณจะชอบอันนี้เข้าไปอีกเพราะมันเหลือความเป็นตับที่เราเข้าใจอะ
มันควรจะมีกลิ่นอะไรบางอย่างของเลือดที่มันฝังอยู่
อันนี้อย่างเงี้ย ที่เราชอบอะอืมไม่รู้ควรมีป่ะนะแต่ว่าที่เราชอบอะที่เราบอกว่าเหี้ยตับแม่ง
ผมว่าสายบ้านๆต้องมี
นะ
เหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วมันได้กลิ่น
ผมว่าแม่งชอบอย่างเงี้ย อืม
ขมอะไรบางอย่างใช่ปะ
อืม พี่ต้องลอง ลองเลย
ส่งเลยอะต้องส่งเลยอะผมว่าน้ำมันเนี่ย
อืม
จำเป็นนะ
จำเป็นมากครับแบ่งครึ่งครับแบ่งครึ่งนะ
ได้ฮะ
แล้วเหลืออีกครึ่งกินกับข้าว อื้อหือ
ผมดมก่อนนะ
อื้อหือ ไม่รู้ผมชอบอันเนี้ย
อันนั้นมันพอมันไม่มีเลือดเนี่ยมันมันจะนุ่ม
มันจะนุ่มมันจะเด้ง
โป่งๆ
อืม
แต่อันเนี้ยเป็นตับ
แน่น เป็นตับ
เป็นตับที่เรา
เป็นไอ้เหี้ย
ผมโตมากับตับเนี่ย
เออเราโตมากับตับนี้เลยเว้ยพี่
ผมโตมากับตับ
ถูกต้องครับเราโตมากับตับ
ผมว่าซีฟู้ดอาจจะต้อง
ไอ้เหี้ยอาจจะลองดูดิ
ลองได้เลยเพราะว่ารู้รสแล้ว
ลองได้เลยครับ โอ้โห
มีแววว่า จะขึ้นมาอีกหน่อยเว้ย
มีแววว่าใช่ป่ะ มีแววว่าใช่กูว่าแล้ว
ซีฟู้ดเนี่ยเจอกุ้งเผาตายเพราะร้านเขาขายกุ้งเผาแน่
เหรอ ชัวร์ว่ะไอ้เหี้ย
ไม่เผ็ดเปรี้ยวซ่า
เออปลาดุก แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อื้อหือ
อือหื อไอ้เหี้ยสีโคตรดี
ผมอยากให้คุณลองกับซีฟู้ด
ลองดู
ถูกต้องมากๆด้วยคืออะไรวะเราไม่ต้องการรสจัดของซีฟู้ดแต่เราต้องการความ
หอม
ซ่าหอม
ความซ่าของมันบางอย่าง
เพราะกระเทียมพริกอะไรมาอยู่รวมกันแล้วเนี่ย จับที่สีหน้าอย่างเดียว
อื้อหือ
โอ้โหพระเจ้าจอด น้ำจิ้มซีฟู้ดแม่งอย่างใช่นะ ไอ้เหี้ยอย่างนี้ ซีฟู้ดที่มันไม่ใช่ซีฟู้ดแบบเขียวๆแบบที่เรากินสมัยใหม่
อืม
แม่งเป็นซีฟู้ดแบบอาจจะไม่ได้ตำนะอาจจะปั่นแล้วล่ะแต่ว่าแม่งอร่อย
เนาะไอ้เหี้ยแม่งซ่ากันดีเนาะ
ใช่
ผมขอลองแฮปของคุณเลยดีกว่า
ของใฝ่ฝันของเด็กเด็กอ้วนอ่ะ
อันนี้คือสุดๆของที่สุด
ใช่ของเด็กอ้วนเลยอะ มันถึงแตกแขนงไปยันหมูสับปลาเค็มอะไรพวกนั้นอีกแล้ว
ใช่พี่
คลาสสิก
ไม่ต้องพูดเยอะ
คลาสสิกคลาสสิก
คัดเป้าขึ้นเลยอะ เมนูนี้มันคลาสสิก
พี่เป้ามาแต่กูไม่นึกถึงพี่เป้ากูนึกถึงพี่โหน่งว่ะ
เมนูนี้นะ
อืม
ข้าวจานหนึ่ง
อืม
อันนี้ก้อนหนึ่ง
ครับ
สามารถจบงานได้เลย
จบงานได้เลย
ผมใช้คำนี้
เหมือนเรากินข้าวหมูทอด
ถูกต้อง
ไล่เวลไปสสตูไหมมันกำลังเจิดมาพอดีกำลัง
สตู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 
หลังๆเนี่ยเราเจอเราเจอสู้กันสองแบบนะสตูแบบอิสลามกับสตูแบบจีนนะ
ถูกถูกครับถูกครับสตูแบบจีนจะเป็นอย่างนี้
ครับ
ไม่รู้ใช่ป่ะนะแต่ว่าเรานิยามอย่างนี้นะ
แต่นิยามเพราะว่าเราจะเจอในร้านโบราณแบบ
นิยามนี้นะ อืม
กลิ่น ลูกเสี้ยวหน่อย ถ้าถ้าเช็คครั้งที่สองเนี่ย กำลังหา เพราะว่ากินบ่อยช่วงนี้
ไม่ต้องหาเลยแม่งอร่อยเลยแต่แค่น้ำแม่งอร่อยแค่นั้นเอง
อ่า
อืม
พวกนี้มัน based on มะเขือเทศถูกปะ
ถูกพี่แต่ของอิสลามจะ based on โดยเครื่องเทศ
เครื่องเทศเป็นสตูสีเข้ม
ลิ้นนุ่มหอมกำลังดีเล่นลิ้นเล่นลิ้น
เล่นลิ้นเล่นลิ้น อันนี้พี่เป้าว่าไงฮะ
พี่บอกเลยว่า คลาสสิก เจ็บไปคนสัตว์อะพี่มาดูดิ
คนใสอ่ะ
คนเนี้ยยิ่งกว่าคนใสอีกคนสัตว์เลยอะ
เหี้ย
อืม
มาเจ้า
แม่เจ้าแม่เจ้า แม่เจ้า ขอลองหน่อยดูวะ
ผมจะให้คุณวัดงี้นะถ้าอันเนี้ยได้เนี่ยคุณคุณอยากเอาเนื้อตุ๋นมาลองไหมจะได้มันจะได้จบไปทีเดียววันนี้ไหนๆก็จอดยากรถก็ติดมายากหน่อย
ครับ อาจจะได้เสียไปเลยพันกว่าบาท
ใช่ จะได้แล้ววันนี้พอเลย
แพ้ตุ่นนะแพ้ตุ่นนะ
แพ้ตุ๋นอันนี้แพ้
น้ำน้ำ
น้ำอีกแล้วเนี่ย
น้ำ
อันนี้มันอะไรฟองเต้าหู้
ฟองเต้าหู้
จัดไหมจัดไหมน้ำจัดไหม
หืมเรื่องน้ำโคตรดี
เหรอ
มันมีความแบบหืม พี่ ด่วน น้ำดีมาก โคตรดี
โอ้ย
นี่แบบซุปเปอร์ยาจีนนะ
ใช่ซุปเปอร์ฮะซุปเปอร์ยาจีน
สดชื่น
ผมว่าไอ้นี้ได้อีกแล้ว ซีฟู้ดเผลอๆซีฟู้ดก็เข้าอีก
อืม อืมเผลอๆซีฟู้ดเป็นตัวบั๊กนะเนี่ย
ผมว่ามีสิทธิ์บักว่ะ
เป็นตัวบั๊กว่ะผมว่า ผมว่ามันใช่ว่ะ
เพราะว่าหนังแพะกินแล้วไม่อ้วน
นี่ไงกินเข้าไปก่อน โคตรดีแม่งดีสัตว์อะ
ขอข้าวคำ
ไม่รู้ว่ายังไงแต่มันดีอะ
เนี่ยความรู้สึกเหมือนเรากินข้าวขาหมูอะ
คล้ายๆนะใช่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 พี่พูดถูก
มึงลองอีกทีกลับไปที่เอาราดข้าวขอติดหนังนะติดหนังนะแล้วราดราดซีฟู้ดราดซีฟู้ดด้วย
เมื่อกี้ผมกินหนังไปแล้ว ได้ได้ตัวนี้ละกัน
ได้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 
นี่นะ
ซีฟู้ดลงไปเลย
หนังๆงี้นะ
ซีฟู้ดไป
ซีฟู้ดมาอย่างงี้
เอาน้ำโปะ
ราดน้ำทับนี้นะ
ทับไปอีก ได้ฮะ
แล้วพี่เป้าจะ
เดี๋ยวดูพี่เป้าดูเดี๋ยวดูอาการพี่เป้าอีกที
ยังไงนะ พี่เป้าบอกเลยว่าตัวบัก
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ดเท่ากับว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่มีไม่ได้พี่
ไม่มีไม่ได้แต่จริงๆถ้าถ้าชอบรสชาติ original ไม่มีก็ได้
ถูก
แต่บูทขึ้นมา และอีกอย่างน้ำชามันมีหน้าที่ล้างปากเพื่อไปเมนูต่อไป หมูเชียน หมูเชียนไปดูงาน
วันนั้นทหาร จี ไอ แม่งซัดกันเละเลยพี่ฝากแดงดูหน่อยไว้ช่วงนี้ <laughs> พี่อย่าประมาทนะครับเมนูนี
อย่าประมาท้
อย่าประมาทนะครับเราต้องขอดูสักนิดนึง
ปลาดุกเนี่ยดูจากสายตาเนี่ยกรอบเผลอๆก้างกินได้เลยเนี่ย
ผมกำลังคิดผมกำลังคิดว่าอย่างนั้นเลยฮะ
ลองเช็คดีๆลองเช็คดีๆแต่ว่าไม่ชัวร์นะ
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
ลองเช็คก่อนนะเพราะเดี๋ยวติดคอขึ้นมายุ่ง
โอ้โหก้างปลาดุกติดคอแล้วมึงเอ๋ยเป็นอาทิตย์
งานใหญ่เลย
<laughs> พี่เป้าบอกเลยว่าเป็นอาทิตย์
คลาสสิก
กินได้ทั้งตัวและหัวใจ
ว้าว
คลาสสิก ถ้ากินได้ทั้งหมดนะอันเนี้ย จะได้เลยเพราะผมตักส่วนที่เป็นก้างมาทั้งหมด
อ่า
อืม
เอาเคี้ยวเลย
ได้ทั้งหมดเลยครับ
ผมเห็นโต๊ะข้างๆสั่งไอ้นี่ว่ะล่าสุดเราไปกินผัดเนี่ยที่เพชรบุรีอะ
อะไรอ่ะ
ที่ร้านผัดโป๊ยเซียนปะ
อ๋อผัดโป๊ยเซียนที่เป็นแบบว่าเหมือนผัดวุ้นเส้น
วุ้นเส้นรวมๆ
ครับ
แต่ดูดี ดูดีดูดี
เฮ้ยพี่ผมขออีกทีนะ
ได้ฮะ
มาน้อยด้วยกันยังไงก็ต้องขอหั่นครึ่งสักนิดนึงนะครับอันนี้
ครับ ประมาณสักหกชิ้น
ใช่ครับ
ชิ้น
เป็นของที่ทุกคนไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับผม
ครับ
ปึ๊บโปะเข้าไปกึ้ม
เหมือนเดิมฮะพี่เป้าขอน้ำจิ้มซีฟู้ด
รอบนี้พี่เป้าจะไม่ขอน้ำ
เอาพริกอย่างเดียว
พี่เป้าเอาพริกกับกระเทียมเข้าไปนะครับพี่เป้า
ครับ
กำลังจะ ทำการแสดงนะครับผม งานวิกปิดรั้วรอบนี้ อื้อหือ
ผมว่าแม่งฟิน
พี่เป้าบอกเลยว่าคลาสสิก เจ๊คุณลองกินนี่แล้วคุณจะนึกถึงอะไรบางอย่างนี่นี่เนี่ย
เฮ้ย ผมยังไม่ลองอันนี้เลยเฮีย
เฮ้ยเออ แป๊บนึงคุณกินนี่แล้วเดี๋ยวคุณจะนึกถึงอะไรบางอย่างที่เราเคยกินในครัวบ้านย่าบ้านแม่เรา รสชาติหน่อย คุ้นๆป่ะแม่งคุ้นมาก
ผัดพริกถั่ว
ถูกใส่ปลาช่อนของผมนะ
ของบ้านกูใส่ไก่
อ่าของผมจะใส่ปลาช่อน มาครับอันนี้ต้องเข้าแล้วอันนี้ต้องเข้าเลยคุณ
ขออีกทีฮะ
เล่นอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยตรงไหนก็ได้นี่
ตรงไหนก็ได้ครับเพราะว่าเขา
แล้วผมเน้นเป็นทางด้านของสมุนไพรเยอะ
จัดการมาให้เรียบร้อย
เพื่อสุขภาพที่ดี
ครับผม
สมุนไพรมาเต็ม นี่ฮะ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ครับผม
งำ สวยงามต่อไปครับผมอุ๊ยอุ๊ยโอ้ยพี่เป้งพี่เป้งเฮ้ย ต่อไป แม่อันนี้มัน เฉพาะคุณจริงโอ้โห
ถ้าจะไม่จุ่มอะไรก็ได้แต่จุ่มก็ดีแต่ผมยังไม่ได้ชิมเปล่าๆ
ใช่คุณต้องชิมเปล่าๆก่อน อืม เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาไปทั้งอันเลยเหรอ
อืม
ผมบอกเลยเยี่ยแม่งใช่ยังไงก็ใช่ที่ผมบอกว่าข้าวเปล่ากับอันนี้
จบ
จบงานไหมจบงานจริงๆได้เลย สามารถได้เลย
น่ากินว่ะ
ว่าดีสัส
เดี๋ยวกลับไปผสมหมูทอดที่บ้านดีกว่าเนาะ
เนอะ ไอ้เหี้ยแม่งได้จริงว่ะผมบอกให้
นี่ไม่อร่อยว่ะเนี่ย ที่เราสั่งไม่อร่อย
ได้หมดเลยทุกอย่าง
ดีหมดเลย
แม่งได้หมดเลยอะ
พี่เป้าพี่เป้า
คลาสสิก
เฮ้ยล่าสุดที่เรากินสตูเนี่ยที่ไหนตรงแจ้งวัฒนะ
ใช่ งามวงวาน
ร้านนั้นอ่ะ เออคนละแบบเว้ย
คนละแบบเห็นป่ะ
แต่มันเหมือนเหมือนกันแต่
มีความคล้ายๆกันขอกินก่อนได้ไหม
ได้ไปกินก่อนไป
เฮ้ย
กำลังสวยเว้ย
เฮ้ยไม่มีหมดเท่านี้แล้วนะไอ้หนุ่ม
ไม่สั่งเพิ่มมานะไม่เอาละ
เมื่อกี้คุณป้าเดินมาถามอิ่มไหมลูกโอ้โหโอ้โหพอแล้วมาแล้วเรากำลังสั่งไอติม homemade ครับตอนนี้นี่คือทีเด็ดของที่นี่อีกหนึ่งอย่าง
ผมเห็นในในหน้าหนังสือพิมพ์แสดงเขามีอยู่แล้ว
หนังสือพิมพ์เลยเหรอ
หนังสือพิมพ์สมัยก่อนอะติดอยู่หน้าร้าน
โหดนะ
โหด
เยี่ยมแท่นพิมพ์นี่ศิลปินเก่าศิลปินเก่า
แท่นแท่นพิมพ์ <laughs>
ไอติม homemade ที่เป็นโบราณเฉพาะเนี่ยเขาจะมีกลิ่นแต่อะไรบางอย่างจำที่เราไปกินนี่ได้ไหมที่สตูล
ใช่
ทุกรสจะมีความเป็นแบบคลาสสิก
พี่เป้าพี่เป้าลั่นเลย
คลาสสิกวันนี้ต้องจบแมตช์ด้วยการที่เรา
ปิดท้ายด้วยของหวาน
ครับผม
สวยๆ
ครับโอ้โห
โอ้โห
เนื้อขาวเนียนละมุน
ปิดท้ายปิดจ็อบนะวันนี้วันนี้ไม่เอาอะไรเข้าแล้วนะ
พอละอิ่มมาก
วันนี้ไม่เอาอะไรเข้าห้ามเลย
ไม่มีอะไรเหลือเลยดูดิ
แล้วกำลังดีเลย
น้ำยาล้างจานไม่ต้องเข้า
ครับ
หมดเกินขาวเนียนนุ่ม
ต้อง
ยืดหยุ่น <laughs> ขาวเนียนนุ่มยืดหยุ่น
เอาอีก เฮ้ยแล้วมีคนตามไปกินที่ตากนะ
ยืดหยุ่น
ใช่เขาบอกเออจริงว่ะพี่ยืดหยุ่น
ไม่แล้วยืดหยุ่น เฮ้ยมันเนียนจริงดูดิแม่งขาวแบบหิมะเลยอะ
เอ้ยมันคล้ายๆเนื้อน้ำแข็งใสมาเลยคลาสสิก
เฮ้ยดีว่ะพี่พี่ไปจำนี่ได้ป่ะตลาดริมน้ำที่มีคุณลุงอยู่ในเรือ
ลงเรือเป็นไอติมเนื้อนั้นเพราะผมเห็นจาก texture แล้ว
ไอติมเนื้อนี้เกิดจากอะไรรู้ป่ะ
อ่ะ
กวนมือ
อ่าเพราะว่าเครื่องมันจะทำให้เหนียว
เครื่องมันทำให้เหนียวและเนียนครับแต่ที่นี่ครับดูครับนี่ครับ
อ่า
มันจะเป็นเหมือนน้ำแข็ง
ใช่
เหมือนเป็นน้ำแข็งใสที่พี่บอก
ใช่
อืมใช่เลยนี่คือเกิดจากการกวนสไตล์นั้นแล้วก็จะไม่ใช่ไอติมนม
มือ เป็นไอติมกะทิ
ของแท้คือนี้อือ
หรือว่าพอถ้าผมจำไม่ผิดลุงเคยบอกว่าไอติมที่จะได้
เอาเลย
texture อย่างนี้คือไอติมโบราณเพราะว่าจะไม่ได้ adapt อะไรไม่ได้มีนมมีครีมอะไรเลย
ใช่พี่ใช่เป๊ะเลย
โอ้โหถ้ามีไส้นะ
เป๊ะเลยนะ
ข้าวเหนียวลูกชิ้นอะไรก็ได้นะ
อืมเนี่ยเนี่ยมันเนื้อมันหนีเลยอะหิมะนะหิมะ
อยู่แล้ว อืม
และอร่อยไม่หวานไปเนียน
แล้วมันจะละลายเร็วอ่ะ
ๆนะใช่มันไม่หนืดมากนะพี่
อืม
และเนื้อเขาขาวจนแบบว่าไอ้เหี้ยกล้องในโทรศัพท์แม่งแบบงงอะว่าแบบมีอะไรขาวกว่านี้ไว้อะ
มันจับขาวสุดไม่ได้อะ
เออแม่งจับขาวสุดไม่ได้อะคือแม่งขาวจริง
โคตรดีว่ะ
โหสุดยอดว่ะเฮ้ย
เฮ้ยอันนี้โหดไอติมไอติมก็เบส
นี่คือหัวหินโภชนา
อยู่ในเมืองนะกลางเมืองนี่เลย
กลางเมืองครับแล้วมีหลายเมนูด้วยที่เราไม่ได้กินนะ
ใช่ผมเห็นอีกเมนูที่คุยกันอะโป๊ยเซียน โป๊ยเซียนก็โดนหอย
อ๋อส่วนโป๊ยเซียน
เอาส่วน
แล้วก็อีกสองสามอย่างเลย
แต่ข้าวราดเขาก็ถูก
มาถึงตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้ากินข้าวราดเนี่ยเจ็ดไม่ถึงร้อยนะ
เจ็ดสิบบาท
แต่เราไปเล่นภาพพิสดารเนี่ย
อ่าเล่นหนัง
พี่เป้าบอกเลยว่า ก็มีกันบ้าง <laughs> สี่จับครึ่งมา
โอ้โห สี่จับครึ่งถ้า น้อยกว่านี้ตีมือเลยนะ
ทุกรายละเอียด
เนอะ
ความพอดีของมันความได้กลิ่นอะไรบางอย่าง
เออ
รวมถึงของหวานหัวหินโภชนาครับผมสี่จับครึ่งครับ
ครับ
อีกครึ่งคะแนนเนี่ยผมให้ที่จอดยาก
หักออก ต้องคารวะ
คนเยอะไม่กล้ายืนเดี๋ยวเขางง
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตกใจ
เดี๋ยวเขาตกใจ
พี่เป้าลาลาคอนโดนิดนึงพี่เป้า
โทษถึงแดนไกล ทั่วบ้านเนี่ยตาต้องเหลือก เรียกพี่โตปลอมมาเนี่ย ตาอย่างนี้เรียกพี่โตปลอม ถ้าเป้าขอกราบลา พ่อแม่พี่น้องเจอกันใหม่ อี พี หน้าบอกเลยว่า คลาสสิก
ไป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  เดี๋ยวให้พี่เป้ากินไอติมก่อนแป๊บเดี๋ยวว่ากัน